สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับไมค์ Maono นะครับ และนี่ก็คือการ test สั้นๆนะครับสำหรับไมค์ Maono ตัวนี้นะครับ เป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ซึ่งมีราคาที่ถูกมากๆนะครับ ได้ยินมาว่าแบงค์พันมีทอนนะครับ ตัวนี้ไมค์ตัวนี้นะครับเป็นแบบคอนเดนเซอร์นะครับ แล้วก็ Polar Pattern เนี่ยเป็น cardioid นะครับ Frequency เนี่ยอยู่ที่ 20 Hz ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ก็คือ 20 ถึง 20,000 นั่นเองนะครับ ไมค์ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ USB ไมค์นะครับ การใช้งานเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงแค่เราต่อ USB เข้าคอมนะครับ แล้วเราก็ทำการเปิดโปรแกรมที่จะอัดนะครับ หรือว่าใช้เล่นเกมคุย Discord กับเพื่อนนะครับ หรือว่าจะเป็นอัดพอดแคสต์ live stream ผมว่าเป็นไมค์ที่ค่อนข้างเหมาะสำหรับคนเริ่มต้นนะครับ แล้วเสียงนะครับก็อย่างที่ทุกคนได้ยินเลยนะครับ ว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคพอสมควรนะครับ ถ้าเทียบกับราคาในประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะยกขึ้นมาให้ดูนะครับ ว่าวัสดุอุปกรณ์มันมีอะไรบ้างนะครับ ในตัวกล่อง นี่ครับ ก็คือมีตัวไมค์นะครับ มีปุ่ม gain มาให้นะครับ อันนี้ผมพยายามที่จะ มีปุ่ม gain เห็นไหมเนี่ยเร่งเบา อันนี้ผมปรับอยู่ประมาณนี้เนาะ นี่ประมาณนี้ แล้วข้างล่างก็คือเราสามารถแบบต่อได้เลยเนาะ ต่อสายนี่เข้าคอม อันนี้ผมก็อัด ตอนนี้นะครับ ผมก็อัดผ่านโปรแกรม Adobe Audition อยู่นะครับ ไม่ทราบว่าเสียงเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ก็เป็นเรียกว่ามินิรีวิวแล้วกันนะ จริงๆ ถ้าเอาไปทำแบบพวก ASMR ได้หรือเปล่าเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับ ต้องลองดูเหมือนกัน ไหนลองกินน้ำดูผมลืมบอกระยะนะครับ ระยะที่ผมนั่งพูดอยู่เนี่ย ก็ประมาณแค่นี้เอง ไม่ถึงคืบนะครับ ถ้าเราลองห่างๆออกมาหน่อยนะครับ จะลองห่างๆออกมา ค่อยๆห่าง อันนี้ประมาณคืบหนึ่งแล้ว เดี๋ยวลองดูอีก ถ้าไกลๆนะครับ พวกไมค์คอนเดนเซอร์มันจะเริ่มรับน้อยแล้ว เดี๋ยวหันหน้ามานี่ เดี๋ยวผมเอาใหม่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ครับผมเสียงก็อย่างที่ได้ยินเลยนะครับ ยิ่งเราออกไปห่างตัวไมค์เท่าไหร่เนี่ย มันก็ยิ่งเบานะครับ อันนี้เป็นปกติอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเวลา จะใช้อัดเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น voice over นะครับ ผมก็แนะนำให้พยายามพูดใกล้ๆนะครับ เราก็จะได้คุณภาพเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวผมลองถอดเจ้าฟองน้ำที่เขาแถมมาให้ด้วยว่ามันจะให้คุณภาพเสียงที่แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับผมและตอนนี้นะครับผมก็ได้ถอดฟองน้ำออกไปแล้วว่าไม่แน่ใจว่าเสียงตอนนี้ที่ได้ยินมันแตกต่างกับตอนที่ใส่ฟองน้ำมากหรือเปล่านะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยห้องผมก็เปิดแอร์อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็เปิดไฟอยู่2ดวงนะครับ ไม่รู้ว่ามันเข้าหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องไปลองฟังกันอีกทีนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นรีวิวสั้นๆนะครับ ลองไปตัดสินใจกันดูว่าชอบไมค์ตัวนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ไม่สามารถตัดสินใจแทนใครได้เนาะ ก็ลองดูครับ อันนี้ราคาถูกมากได้ยินมาว่าไม่ถึงพันนะครับ ก็ลองดูนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ